ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ค่ะส่วนมากมีปัญหาโดยตรงเลยค่ะคือกรามไม่เชื่อดูค่ะ ทิพาพรค่ะอายุประมาณสามสิบเอ็ดเข้าสามสิบสองค่ะมีปัญหาโดยตรงเลยค่ะคือกรามข้างเล็กข้างหนึ่งใหญ่เลยค่ะแล้วก็แบบคางพี่จะมีปัญหาเรื่องคางสั้นแล้วก็เหมือนมันเป็นแบบคางสี่เหลี่ยมคุณหมอแนะนำให้ทำ V-line คุณหมอสามารถตกแต่งตรงคางได้ค่ะให้เรียวเหมือน V shape อะค่ะ ดูจากรีวิวหลายโรงพยาบาลหลายที่มากแต่ที่ติดใจคือแบบอุปกรณ์การแพทย์อะไรคือแบบทันสมัยเห็นที่อื่นที่เคสรีวิว หลายชิ้นน่ะก็เลยกลัวก็ว่าเอ้ยต้องตัดหลายชิ้นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่รู้ตามตามเคสคุณหมอแต่ละเคสนะนะแต่ว่าแต่ที่นี่คือหมอเก่งคือตัดได้ยาวแล้วก็ใหญ่แล้วก็แบบเนียนกริบเลยค่ะแล้วก็ยาวทีเดียวตัดทีเดียวจบ กรามค่ะทำ V-line เดือนกับอีกยี่สิบเอ็ดวัน ถ้าตัดกรามก็ตัดแค่กรามแล้วมันไม่ได้คางค่ะแต่นี่คือเทคนิค V-line คือตัดกรามแล้วเอากระดูกที่ตัดออกมานะคะที่กรามมามามาเสริมเป็นคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะเหมาะ balance กับหน้าเรา ค่ะ แตกต่างเลยค่ะคือทักเยอะอุ้ยไปทำอะไรมาโน่นนี่เราก็บอกไปเลยว่าไปตัดกรามมาค่ะ V-line เออหน้าแตกต่างเขาเออเขาว่าสวยขึ้นตอนนี้ยังบวมอยู่ค่ะขนาดบวมยังยังรู้สึกเห็นความแตกต่างเลยมันมั่นใจคือหลังจากที่เราทำของตัวเองเราเสียเงินไปคนทักว่าเอ้ยสวยขึ้นแหมมันก็เพิ่มความมั่นใจอยู่แล้วแหละทุกคนแหละไม่ใช่ว่าเป็นที่ทิพย์อย่างเดียวจริงๆคือแนะนำมาเลยค่ะโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เคสของทิพย์ของทิพย์ก็ภูมิใจนะคือพอใจในสิ่งที่มันผลออกมาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดกราม V-line ต้องที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เท่านั้นค่ะ